กิจกรรมดีๆของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะจัดกิจกรรมตลาดนัดพอเพียงจำหน่ายสินค้าคุณภาพในราคายุติธรรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ตลาดนัดพอเพียงภายใต้โครงการ Happy NBT จัดขึ้นโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ สสส เพื่อจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดทั้งสินค้าบริโภคเสื้อผ้าและอาหารราคายุติธรรมกว่า สามสิบ ร้านค้ารวมถึงร้านใจฟ้าจากวัดพระบาทน้ำพุที่นำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายในราคาถูกซึ่งนอกจากจะได้สินค้าดีราคาย่อมเยาแล้วยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบันเทิงเช่นเต้นแอโรบิกและร้องคาราโอเกะเพื่อสร้างบรรยากาศสนุกสนานให้กับผู้ที่เข้ามาเที่ยวชมงานในตลาดนัดพอเพียงตลอดทั้งวันค่ะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่ลานหน้าสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ถนนวิภาวดีรังสิต